คุณท้อพูดว่าโง่ทำไปทำไมอดทนไปทำไมเหนื่อยเพื่ออะไรคุณท้อผู้มีล้านคำถามคุณถึกพูดว่าลุยเว้ยคุณถึกผู้ไร้คำถาม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงบนดาวเคราะห์แห่งพื้นน้ำที่ยังเชื่อกันว่าเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวอันเป็นที่สิงสถิตของสิ่งมีชีวิตนานาชนิดในจำนวนนั้นคือมนุษย์ที่เชื่อไปแล้วว่าฉันแสนฉลาดมีวิวัฒนาการล้ำเลิศที่สุดในจักรวาลแต่ก็ถูกครอบงำด้วยความกลัวและวิตกกังวลต่อชีวิตตนเองมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือหลายเรื่องปนเปกัน โง่ทำไปทำไมอดทนไปทำไมเหนื่อยเพื่ออะไรความคิดหรือคำบ่นของคุณท้อเกิดจากความเหนื่อยโคตรๆเหนื่อยมากล้นเหนื่อยจนพูดไม่ถูกยิ้มไม่ออกเหนื่อยจนอยากร้องไห้บ่อยๆคุณท้อท้อถึงจุดที่ไม่อยากทนอีกต่อไปไม่รอแสงสว่างปลายอุโมงค์และดูจะสิ้นหวังคุณท้ออาจกำลังฝืนทำอะไรอยู่สับสนในความคิดเจอคนคิดต่างเจอความไม่ยุติธรรมจนยอมรับไม่ได้หรือไม่อยากมีส่วนร่วมและไม่อยากไปต่อจนรู้สึกว่าชีวิตแต่ละวันมันแย่มากๆมนุษย์ครึ่งค่อนโลกเป็นเหมือนคุณท้ออาจกำลังรู้สึกแย่ในเรื่องการงานการเงินความรักความสัมพันธ์หรือปัญหาสุขภาพสู้ทนจนเหนื่อยและท้อบางสถานการณ์ทำให้เรารู้สึกโง่เสียด้วยซ้ำใช่หรือไม่ ความลับก็คือเราสามารถหยุดความเหนื่อยและท้อได้ด้วยการเปลี่ยนวิธีคิดเสียก่อนก่อนจะเลือกวิธีสุดท้ายคือเดินออกจากจุดนั้นและปล่อยให้เรื่องราวแห่งความเหนื่อยและท้อของเรากลายเป็นประวัติศาสตร์ที่ใครๆไม่ได้จารึกไว้ก็มีเพียงเราเท่านั้นที่ต้องใช้เวลาเพื่อลืมกับความเหนื่อยที่ทำให้เราท้อแท้ได้อย่างเหลือเชื่อ เราทุกคนเหมือนกันเหนื่อยได้พักได้แค่อย่าหมดศรัทธาในตัวเองต้นไม้ที่ยืนต้นอย่างสง่าไม่ได้เติบโตในคืนเดียวมันผ่านลมผ่านฝนผ่านวันที่แดดแรงจัดจนใบไม้เกรียมร่วงโรยแต่ก็ยังยืนต้นไม่ใช่เพราะมันแข็งแรงที่สุดแต่เพราะมันไม่ยอมแพ้ต่อตัวเองต่างหากชีวิตมนุษย์ก็เป็นเช่นนั้นความเหนื่อยกายและใจไม่เคยทำให้เราสิ้นสูญความหมายจะมีก็แต่การยอมแพ้เท่านั้นที่ทำให้ชีวิตว่างเปล่าไร้ความหมายได้ในที่สุดจงให้โอกาสตัวเองได้พักบ้างโดยไม่ต้องสูญเสียความภาคภูมิใจและไม่ต้องรู้สึกผิดที่อยากพักนานเป็นพิเศษในบางเวลา บทที่ 3 ชีวิตมันแย่ไม่แย่จริง เราเหนื่อยถึงจุดที่คิดว่าชีวิตมันแย่จากการต้องฝืนทนทำใช่ความคิดนี้เกิดขึ้นได้เมื่อเราคลุกอยู่กับสิ่งนั้นมานานมากพอและเคยชินระดับหนึ่งแล้วแต่เราก็ยังมีแรงพยายามทั้งที่ใจอยากจะหยุด ชีวิตมันแย่เพราะฝืนทำในสิ่งที่ไม่อยากทำฝืนยิ้มฝืนเข้มแข็งฝืนเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นต่างๆนานาที่ต้องฝืนมีใครเคยบอกไหมเราโคตรเก่งที่ฝืนตัวเองได้นานจากบัดนั้นถึงบัดนี้เราเก่งมากกว่าที่คิดมาถึงบรรทัดนี้ที่อยากยิ้มก็ยิ้มได้เลยนะ แต่หัวใจว่าไงล่ะในใจอยากจะหยุดอยากหายไปเงียบๆก็ไม่แปลกเพราะนั่นเป็นสัญญาณของความเหนื่อยที่แท้จริงจากความพยายามพยุงรักษาทุกอย่างไว้ทั้งที่กำลังรู้สึกจะระเบิดแตกออกเป็นเสี่ยงๆแต่เราก็ยังคงเป็นมวลสารที่มีรูปร่างมีหัวใจที่มากไปด้วยพลัง อย่าปล่อยให้ความโหดร้ายจากบางมุมของโลกมาลดค่าความขยันหมั่นเพียร ความอดทนอดกลั้น ความซื่อสัตย์ความกตัญญูของเรา เพราะทั้งหมดนี้เรียกว่าคุณงามความดี คุณค่าของคนดีไม่ได้วัดกันที่ผลตอบแทน แต่อยู่ที่การควบคุมสติเพื่อรักษาความดีงามไว้ โดยไม่เผลอแปลงร่างเป็นปีศาจร้าย เพื่อตอบโต้อีกฝ่ายต่างหาก เพราะเราทุกคนต่างมีปีศาจอยู่ในตัว อยู่ที่ว่าใครจะขังลืมปีศาจในตนไว้ได้ บางครั้งต้องยอมรับว่ามันไม่ง่าย ใช่ชีวิตไม่ง่ายอย่างที่เราหวังไว้ ความตั้งใจดีทำเต็มที่แต่ยังไม่เห็นผล ความรักที่บริสุทธิ์แต่กลับถูกมองข้าม ความซื่อสัตย์ที่อาจได้รับการหลอกลวงหักหลังเป็นสิ่งตอบแทน แต่ใครบ้างล่ะที่ไม่เคยผิดหวังไม่เคยเจ็บปวด เมื่อชีวิตมันแย่ณจุดใดจุดนั้นอาจไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือกระจกที่สะท้อนให้เราเห็นว่าเราเป็นคนที่มีหัวใจ หัวใจที่ยังรู้สึกยังพยายาม และยังอยากมีความสุข แต่ถ้าเราไม่รู้สึกเลย นั่นต่างหากที่น่ากลัว ให้ยอมรับเถอะว่าชีวิตตอนนี้มันยาก แต่ชีวิตไม่ได้แย่ เราแค่กำลังเข้าสู่บทเรียนที่มีชื่อว่า การอดทนกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ บทที่ 4 หยุดพูด ใครไม่เป็นฉันไม่รู้หรอก หลุดพ้นโคลนตม ตัวอย่างเมื่อคุณท้อพูดว่า ใครไม่เป็นฉันไม่รู้หรอก โอ้ใช่ท้อเอ๋ย ไม่มีใครเข้าใจเราเท่ากับตัวเราเอง แต่คนอย่างคุณท้อจะไม่มีวันเข้าใจตัวเองเช่นกัน ถ้ายังพูดตัดพ้อเช่นนั้น มีแต่จะจมลึก ใครกำลังเป็นเหมือนคุณท้อ ที่ปล่อยตัวเองให้จมลึกอยู่กับโคลนตมที่ก้นบ่อ ต้องถามตัวเองว่าเราจะตัดพ้อเพื่ออะไรกัน ทุกครั้งที่เราพูดว่า ใครไม่เป็นฉันไม่รู้หรอก เท่ากับว่าเรากำลังกดตัวเองให้จมลึกลงต่ำไปอีก โดยไม่ยอมฟังใคร เพราะมัวแต่คิดว่าฉันโชคร้ายขณะที่ใครๆต่างก็โชคดี ความจริงไม่เป็นเช่นนั้น บทที่ 15 ก้าวข้ามความเหนื่อยด้วยศิลปะของการยอมรับ บางครั้งสิ่งที่ทำให้เราหมดแรง ไม่ใช่งานหรือปัญหา แต่อาจเป็นใจเราเองที่รับบางสิ่งไม่ได้ อาจรู้สึกขัดแย้งคิดต่าง หรือถึงขั้นต่อต้านอคติ อยากให้ทุกอย่างดีขึ้นเร็วๆ หรือเราเอาแต่ใจตัวเอง อยากให้คนเข้าใจเรากว่าที่เราจะเข้าใจเขา แต่เมื่อไม่เป็นอย่างหวัง เราเองที่จะรู้สึกเหนื่อยเพิ่มขึ้นหลายเท่า หรือเหนื่อยอย่างไร้สาเหตุ ศิลปะของการยอมรับโดยไม่ต้องฝืน ไม่ให้น้ำหนักกับมัน ไม่ต่อต้านไม่ต่อสู้เรียกร้อง สุดท้ายเราจะเหลือพลังงานมากมายสำหรับเดินต่ออย่างสง่างาม บนเส้นทางของเราเอง วิธีก้าวข้าม 1. หายใจลึกๆทุกครั้งที่นึกได้ แล้วบอกตัวเอง ฉันยอมให้ทุกสิ่งผ่านมา เพื่อให้มันผ่านไป ฉันไม่ต่อต้าน ความเหนื่อยไม่ใช่จุดจบ มันเป็นเพียงหมอกบางที่บังวิวไว้เท่านั้น เมื่อเรามองใกล้เกินไป อาจเห็นแค่ความพร่ามัว แต่ถ้ามองไกลออกไปอีกนิด จะเห็นหนทางด้านหน้า และเมื่อรู้สึกเหนื่อยเกินไป ลองถามตัวเองว่าเรากำลังมองแค่ปัญหา หรือจะมองไปที่เป้าหมาย บางครั้งสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่การพยายามให้มากขึ้น แต่คือการเงยหน้าขึ้น แล้วมองให้ไกลกว่าความเหนื่อยในวันนี้ ความเหนื่อยมักทำให้เรามองเห็นแค่ปัญหาตรงหน้า เหมือนฝุ่นที่ลอยเต็มอากาศจนบดบังท้องฟ้า แต่ท้องฟ้ายังอยู่ เพียงแค่เรายังมองไม่เห็นมันในตอนนี้ หยุดพักไม่ใช่ถอย ไม่ใช่ยอมแพ้ พักผ่อนอยู่กับตัวเองบ้าง ให้หัวใจได้สงบบ้าง เพื่อจะได้เห็นคุณค่าชีวิตในมุมอื่นๆบ้าง บทที่ 20 เดินต่อแม้ไม่มีใครมองเห็น บางช่วงของชีวิตไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีคำชม ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าเรากำลังพยายามฝ่าฟันกับอะไรที่แสนเหนื่อยหนัก ใช่ นั่นคือช่วงเวลาที่เรากำลังแข็งแกร่งเพื่อจะเติบโตด้วยตัวเราเอง การก้าวเดินไปโดยลำพังไม่ได้แปลว่าเราไร้ค่า เพราะคุณค่าจะปรากฏเมื่อเราพิสูจน์ตัวเองให้โลกเห็นว่าเราสามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างสง่างาม โลกอาจยังไม่เห็นเราวันนี้ แต่วันหนึ่ง ความอุตสาหะพยายามของเราจะพูดแทนทุกอย่าง และต่อไปนี้คือ 5 วิธีก้าวเดินต่อไปอย่างเชื่อมั่น 1. ไม่รอคำยืนยันจากปากคนอื่น ทุกคนล้วนอยากได้รับคำชมยกย่องเชิดชู อยากให้ใครสักคนพูดชมว่าเราเก่ง แต่คำชมที่จริงใจที่สุดจะมาจากปากเราเอง บอกตัวเองเสมอว่าฉันเก่งมากๆ ทุกครั้งที่ชื่นชมตัวเอง เรายิ่งเชื่อมั่นและภูมิใจในตัวเอง จงยืนยันคุณค่าของตัวเองเสมอ ไม่ต้องรอคำยืนยันจากใคร 2. เดินบนเส้นทางของตัวเอง ไม่ต้องสนระยะทาง เส้นทางของแต่ละคนใกล้ไกลไม่เท่ากัน เราจึงใช้เวลาเดินทางไม่เท่ากัน และถึงเส้นชัยในเวลาที่ต่างกัน แต่ทุกคนล้วนต้องอาศัยความอดทน รอคอยอย่างไม่สิ้นหวังก่อนถึงเส้นชัย